สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอเข้าเมืองนะครับเย้วันนี้นะครับผมตังเมก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการ React มิวเจอนี่ นะครับผมซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผม โดยที่ ได้ยินเสียงตอบรับเข้ามาล้นหลามมากๆเลยว่าเฮ้ย อยากให้ดูต่อไปนะจ๊ะสำหรับ Mewjourney เราก็โอเคดูก็ได้แต่หวังว่าคลิปนี้จะมีคนเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะจ๊ะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า Mewjourney EP 2 เป็นยังไง ไปเลย
ทำหน้าหล่อให้ไหมโอ้ ผมได้หล่อเหมือนพี่มิวเลยนะ
อ่ะ ชัปเปอร์ โอ้ยขึ้นคน ต้องได้ค่าตัวนะเนี่ยต้องได้ค่าตัวนะเนี่ย อ๋อดังนะชัปเปอร์ดังใหญ่เลย Mew Journey
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมิวก็จะพาชอปเปอร์ไปออกอีเวนต์กันครับ
สวัสดีครับผมชื่อชัปเปอร์ครับ เพศผู้เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยสูง6ปี11เดือน โอ้สูง6ปี11เดือนว่ะอายุ6ปี11เดือน
อย่างนี้น้องชอบกินแซลมอนนะ
ชอบกินแซลมอนจ้ะ ฮะมีโปรเจกต์ด้วยเหรอ มัมพี่มิว
เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรวันอะไรครับวันอะไรครับ
วันหมาโลก
วันนี้เป็นวันโลกพิษสุนัขบ้าโลกครับผมเราก็จะไปพูดคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับโรคนี้กันด้วยครับผมแล้วก็จะมีเยสเบเซเนี่ยเป็นชอปเปอร์ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อ๋อ วิสุนับ้า
เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับผม
น่ารัก
สวัสดีครับวันนี้ชัปเปอร์มางานนะชัปเปอร์เป็นตัวหลักเลยวันนี้ใช่ไหม สวัสดีพี่ๆอย่างสวัสดีครับ
แต่งตัวหล่อมาเลย
วันนี้ชัปเปอร์หล่อเลย แม่วันนี้ชัปเปอร์มาเปิดงานเลย
น่ารัก
บอกมีเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ แต่งตัวหล่อเลยวันนี้ เดี๋ยวมีชุดนึงมีชุดนึงอันนี้ไม่อันนี้ลำลองลูกลำลอง
โอเคเดี๋ยว
ลำลอง
พาชอปเปอร์ไป
อันนี้ลำลองลูกอันนี้เดี๋ยวชุดจริงเอาประมาณ5ชุด เร็วเดี๋ยวโป๊เร็ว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 เดี๋ยวเห็นพุงลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเห็นน้องอ้วนไม่ได้ไม่ได้มาเลย นั่นแน่ นี่โอ้โหหล่อนะหล่อแล้วใช่ไหมเห็นไหมโอ้โห ฮะถ้าพ่อทำหน้าหล่อแล้ว นะทำหน้าหล่อใช่ไหมหล่อไหมจ๊ะ
เหมือนแมวน้ำมากเหมือนแมวน้ำ
แล้วนะวันนี้ผมเปลี่ยนชุดแล้วนะครับผมได้หล่อเหมือนพี่มิวเลยนะ
แมวน้ำจริง มาแล้ว
เป็นเมนใช่ไหมวันนี้
ไปลอง Season of You ด้วยหรือเปล่า ป้า ขึ้นเวทีไปทำไงฮะ นิ่งๆหรือเปล่าห้ามกัดคุณหมอหรือเปล่านะ ช่วยร้องเพลงด้วยนะ
ห้ามกัดคุณหมอ
Season of You ด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกับชอปเปอร์ได้บนเวทีเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
เข้าสู่งานของเราครับ งานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก World Rabies Day 2020 นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนครับทั้งสองท่านครับ
ครับผม
หล่อเนาะ
แต่น้องมิวไม่ได้มาคนเดียว
ใช่
อุ๊ยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กจริงๆอ่ะ คุณแม่มาส่งเองเลย สวัสดีคุณแม่นะ อ๋อ
นี่ชอปเปอร์ครับผม
สวัสดีน้องชอปเปอร์ด้วย น้องชอปเปอร์ทักทายคนชมอยู่ที่ทางบ้านด้วยนะฮะตอนนี้
ชอปเปอร์คุยกับพี่มาลีหน่อยเร็ว
ตื่นเต้นปะเนี่ยน้องชอปเปอร์ นะครับ
<laughs> เขินเขิน
ตื่นเต้นครับขึ้นเวทีครั้งแรก
อ้าวเหรอครับ
ใช่น้องน่าจะตื่นเวทีอยู่ครับผม
ตื่นเวทีอยู่ใช่ไหม อายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ให้ทายให้ทาย
ให้ทายนะ
ขอดูหน้าหน่อยสิคะ
ขวบ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
3
คนกระซิบมา5จริงไหมฮะ
7 ขวบแล้วครับผม
เฮ้ย7 ขวบแล้ว
แต่หน้ายังเด็กอยู่เลยนะ
<laughs> ชมหมาหน้าเด็กได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเสียงกรี๊ดในห้องนี้คืออยากเป็นน้องชอปเปอร์จังเลยอย่างนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โหน่ารักที่สุดเลยปรบมือให้น้องหน่อยได้ไหมครับ เสียงไม่ได้ต่างจากตัวปกติตัวจริงเท่าไหร่นะฮะ
เริ่มไวๆแล้ว
งั้นให้น้องชอปเปอร์ได้ไปพักก่อนดีกว่าเนาะนะครับรบกวนเรียนเชิญคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีใครอยากจะขึ้นมาอยู่แทนน้องชอปเปอร์ตรงตักของน้องมิวไหมครับ มีเสียงแบบ อย่างนี้ตามมาเต็มไปหมดเลยนะฮะขอบคุณคุณแม่นะครับปรบมือให้คุณแม่หน่อยครับ
เฮ้ยน่ารักมันก้อนกลมๆเลยอ่ะ
เวลาเขาตื่นเต้นหรือว่าโกรธอะไรพวกนี้เขาจะชอบหอบ
ชอปเปอร์อายุ 7 ปีใช่ไหมครับ
7 ปี
ครับแล้วก็เมื่อกี้ ขนาดใส่เสื้อเนี่ยดูแต่ตา ผมเชื่อว่าถ้าชอปเปอร์เป็นคนอาจจะตัวใหญ่กว่าผม ทีนี้เขาก็จะมีปัญหาเรื่องไขมัน โดยเฉพาะในช่องอกนะครับคือสุนัขพันธุ์ปอมเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจอยู่แล้ว เนื่องจากว่าจมูกที่เขาสั้นๆน่ะมันเหมือนแอร์นะครับมันจะมีแผ่นกรองอากาศยิ่งหน้าสั้นเท่าไหร่แผ่นกรองอากาศก็จะน้อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจส่วนต้นบ่อยๆ
หรือไม่ โรคพิษสุนัขบ้าพบได้ในสุนัขเท่านั้น
มีอยู่ในแมวด้วย
1 2 3คุณหมอครับ เชิญตอบครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงถูกต้องปรบมือ้
ครับเย
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
มาไขข้อข้องใจให้พวกเราทาสแมวแล้วก็ทาสที่รักน้องหมาเนาะสุดท้ายครับ อยากให้ทั้ง3ท่านได้ฝากอะไรเล็กน้อยนะครับ
ก็ขอฝากซิงเกิลแรกแล้วกันครับผม ชื่อว่า Season of You สามารถติดตามได้ทาง Mew Suppasit Studio YouTube Channel ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมี TharnType The Series on ทางช่องวัน 31 ครับ เดี๋ยวจะ on วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ครับผมวันศุกร์ครับ
ดีงามนะครับ อ่ะไม่ให้เสียเวลายกเวทีนี้ให้กับน้องมิวสุภสิทธิ์
ว้าว
สวัสดีครับผม เธอคือลมร้อนที่พัดเมื่อตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป
หายไป
เธอคือลมฝน
ขอหยาดกอ
ที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดู
ดูที่
ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ
ในโลกนี้ อ้าว เร่งเสียงหน่อยครับเร่งเสียง ดังไงชเปอร์อะ ตะมูตะมิมากเลยก้อนกลมๆเลย
มาเล่นกับพี่เขาหน่อยเร็ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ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  สวัสดีครับผมเจอกันนะครับ โอ้ยฝนตกแล้วครับระวังตัวไม่สบายนะครับผม
น่ารักอุ้ยรถไฮโซเวอร์
วันนี้แฟนคลับมาเยอะเลย มาหาชอปเปอร์เลยนะ
ใช
ขอบ่คุณมากทุกคนเลยนะ ที่ต้อนรับน้อง ขอบคุณนะครับที่รักผมนะครับ
คิดถึงแม่เลยอ่ะ นี่เป็นคนรักหมามาก ไอ้มันน่ารักมากเลยเนี่ย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Mewjourney EP ที่ 2 นะครับผมที่เมนหลักนั่นก็คือชอปเปอร์ของเรานั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างชอปเปอร์มีความแบบกลม มากเลยอะ น่ารักก้อนเล็กๆตอกก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้ใช่ไหมเนาะก็เขาเรียกว่าอะไรทำให้เราได้รู้จักชอปเปอร์มากขึ้นแล้วเราทำให้เรารู้ตัวว่ารู้สึกว่าเฮ้ยชอปเปอร์มีค่าตัวด้วย ชอปเปอร์ก็มีหน้ามีตาว่ะ แต่มองมาที่เราเนี่ยโอ้โหมีแต่ค่าใช้จ่ายโอ้ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมใครที่กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ตรงนี้ด้วยเด้อจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะจ๊ะมีไลฟ์อะไรมี stream อะไรก็มาเจอกันได้นะจ๊ะวันนี้ตรงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะมีอะไรคอมเมนต์กันได้บ๊ายบาย